สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มิยอครับผม พวกเรามาอัปเดตหน้างาน การขุดลอกแก้มลิงครับผม เออ งาน สองหมื่นห้าพัน คิวล่อไปสักเกือบสองเดือนครับ เอาสักกระอักเลือดเลยครับผม วันนี้ครับด้านล่างนี่พวกเราตัด slope เรียบร้อยครับ เหลือแต่ ชั้นบนครับผมเนาะที่วันนี้ ให้อาจารย์แบงค์ครับ เดินเข้าไปทางด้านนู้นครับ เพื่อจะตัดตัดยาวมานี่ฮะตัดยาวมาตามกล้องครับ ยาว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 มายาวมายาวมาแล้วก็มาเข้ามุมนี้ก็ออกนี่ฮะ ออกนี่ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะจบครับการตัด slope ด้านบน เนาะ วันนี้ก็ให้อาจารย์แบงค์ไล่มาครับไล่มาเรื่อยๆครับผม ไล่มาจากด้านนู้นครับนี่ฮะบรรยากาศ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดๆครับเมื่อวานเหมือนว่าฝนจะมาก็ไม่ได้มาครับเนาะ หน้างานพวกเราครับ หลังจากที่ตัด slope ข้างล่างเรียบร้อย ก็ มาพากันเคลียร์ด้านบนครับ มีเรื่องของดินไม่พอนะต้องมาโยนดินดูสิครับ ดินไม่พอครับ ทอยดินกลับไปคืนครับผม เพราะว่าตรงนั้นปั้นคันไม่ได้เนาะ ต้องดึงดินจากนี้ครับไปเพื่อที่จะไปปั้นคัน ทางด้านนู้นครับโอ้ ดูครับแล้วก็วันนี้ให้เจ้าสานี เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับ เคลียริ่งด้านบนครับดึงดินกองนี้ก่อน จะได้รู้พอดึงตรงนี้ออก โนนนี้ออกก็จะได้ปรับ พื้นที่ให้ อ่า ดูเสมอกว่านี้ครับเนาะเพื่อความสวยงามครับผม นะครับตรงนี้เราไปรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว มาดูกันก่อนครับว่า จะเป็นยังไงครับนะ วันนี้ก่อนเที่ยงดินตรงนี้น่าจะหายครับเนี่ย กองนี้น่าจะหาย โอ้ยดิ กลางจีเลยวันนี้โอ้ยมีสีแรงมันนี่กูอยู่ห่างไงดึงขยับเข้าไป เราบนนี้แม่ยุง ฮะ กันหน้าไปต่อกันหน้ามาเยอะนะต้องไปต่อกันหน้าน่ะ อันนี้พื้นเขาให้คันซื้อน่ะ พอแต่เราไปแต่งดึงนี่ก่อนดึงให้ไปอยู่ตรงนู้นใกล้ๆก่อน ปั้นให้ได้พอประมาณก่อน อันนี้คุยว่าได้ไหม ไปพอค่อยว่ากันไปดึงกันก่อนให้ใกล้ชิดกันก่อน นี่ครับหน้างานพวกเราก็ ประมาณนี้ครับวันนี้ มาอัปเดตครับ เดินวนไปวนมาหอบแล้วครับนี่ นี่ครับ เหลือกองดินด้านบนครับที่ยังไม่ได้เคลียร์ที่มาครับตรงกลางนะครับเนาะ เราก็จะ ใช้รถทอยดินออกมาครับเนาะตรงนี้จะโนนสูงมากเลยครับทีนี้ กองดินสูงมากแต่เราต้องปรับให้เสมอครับ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ให้ได้ครับเนาะ โอ้ เนี่ยบรรยากาศหน้างานพวกเราก็จะประมาณนี้ฮะ ตรงนี้ยังไม่ได้รีดคันครับเนาะแต่ว่าดึง slope ขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่แต่งอีกรอบหนึ่งครับ เออ ไล่ดินไปครับไปใส่ตรงกองนู้นครับเพื่อที่จะให้มันได้ปั้นคันได้ครับเนาะ ไล่ดินไปครับ ต้องระมัดระวังครับเนาะ เอาเศษไม้ครับ โอ้อันตรายครับ คนตัวไปเดินสายไฟในยุ่งเลยนะครับผม อ่าอ่าอ่าลูกพี่เอาลูกพี่ใจเย็นระวังระวัง โดนสายไฟลำบากแน่ครับ อ่า จะโยกดินจากตรงนี้ครับไปนู้นให้ได้ก่อนครับไล่ไป step ไปครับ โยนมาก่อนเดี๋ยวก็ได้โยนกลับคืนครับเนาะ อ่าต้องดึงด้านในก่อนเออไปแปะนี่นะฮะ จะได้รู้ อ่าพอเราไม่พอค่อยดึงกลับมาครับผม ดึงมาช่วยเนาะ วันนี้พวกเราก็บรรยากาศเรื่องของการ ขุดก็ไม่มีนะครับมีแต่การแต่งครับตกแต่ง clearing ครับตอนนี้เนาะเพราะว่าแต่งคันแต่ง slope เรียบร้อยแล้ว เราแต่งคันแต่ง slope เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ clearing ครับ ว่าจะประมาณไหนดีมีที่เอาดินไปหรือเปล่าครับ นี่ฮะสักหน่อยก็จะหายแล้วครับกองดินตรงนี้ครับ ทางด้านนู้นก็ให้อาจารย์แบงค์ครับ clearing มาเลย เอาให้จบครั้งเดียวครับ หน้างานของเราก็ ทำไปแล้วมึนๆหัวไปด้วยครับเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องครับผมเนาะ หากิน ลำบากมากครับ กับงานขุดลอกตรงนี้ครับเนาะ งานที่ ขยักขย่อนเยอะเนาะงานที่ขยักเยอะแล้วก็ งานที่ไม่หมูครับไม่หมูอย่างที่เราคิดครับ ไม่ง่ายอย่างที่เราคิด ไม่หมูไม่ง่ายครับเนาะ อ่า นี่ฮะมันต้องโยนไปก่อนครับ ถ้าเราไม่โยนไปก่อนตรงนี้เราจะไม่รู้ครับ เราต้องทอยตรงนี้ให้รู้เลยครับว่าด้านในนั้นได้หรือยังเนาะ อย่างอื่นค่อยว่ากัน อืม อย่าไว้ข้างทางมากครับไม่เหมาะครับเนาะ ดินพยายามอย่าไว้ข้างทางเกินไปมันจะไปไหลไปถมทาง อ่าคอนกรีตของเขาครับ เราต้องเอาขึ้นมา แต่ไม่ได้แค่คันดินตรงนี้พอ ต้องระมัดระวังครับทำงานใกล้กับสายไฟทำงานใกล้กับ อ่า ต้นไม้นี่อันตรายอย่างยิ่งครับ เออ เราก็เร่งรีบมาเต็มที่ครับกับหน้างาน อ่าที่ช่วงนี้พายุฝนยังไม่เข้าหรือว่า อ่ายังไม่มีฝนเข้ามาครับถ้าเข้ามาเนี่ยแต่งคันแต่งสรุปยากครับตอนนี้ถ้าแต่งได้ก็เราก็จะลุยก่อนครับเนาะเอาให้จบ วันนี้ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เพราะว่าการ clearing นี่น่าจะ จบแน่นอนครับพรุ่งนี้ เรื่องการ clearing เรื่องของการ clearing ด้านบน แต่ยังติดขัดปัญหาครับตอนนี้เราเราจะทำตรงนี้ออกก่อนแล้วเพื่อที่จะ อ่า ขุดท่อครับเราจะหาขุด ท่อ อ่าจะให้อาจารย์ตะครับตอนบ่ายนี่ ท่อครับผมวางตำแหน่งท่อครับให้ให้จบครับ เพราะว่า พรุ่งนี้เราต้องจบครับเรื่องการ clearing เนาะ นี่ฮะต้องดึงอย่างนี้ครับถ้างั้นไม่จบครับดึงให้รู้ก่อนครับ เอาให้ได้ก่อน เอาให้เคลียร์ก่อน เอาให้ห่างสายไฟครับผมต้องห่างกับ ถนนครับเพราะว่าเดี๋ยวดินมันจะไหลลงไปหาถนนเขา มันจะมีปัญหาครับ เพราะว่าตรงนี้ มันจะสูงกว่าถนนเยอะครับมันไม่ใช่ที่นาครับเนาะ ไม่เป็นไรครับพวกเราก็ค่อยฝึกฝนกันเอาแล้วก็เรื่องของพัฒนาอ่านงานให้ออก อ่านงานให้เป็นเนาะ พออ่านเป็นก็จะง่ายกับการทำงานของเรา ว่าเราต้องนี่ครับ ซื้อวิชาวะซื้อวิชาอะไรเรียกว่าซื้อวิชาตอนนี้ งานนี้ซื้อวิชาซื้อแพงครับ เขาเรียกว่า ค่าตั๋วแพงเหลือเกินเนาะ ค่าตั๋วค่างานแพงเหลือเกินงานนี้ อ๋อ ยำยำหน่อยเอาไว้ยำยำหน่อยว่างั้น ว่าว่าว่า ระวังนะครับผมต้องระวังตัวให้ดี ไปโดนท่อน้ำพังนะลูกพี่ ผมนี่เดี๋ยวให้โยนดินไว้ครับให้อาจารย์แบงค์มาเคลียร์เนาะ ให้อาจารย์แบงค์ สายจกของเรามาเคลียร์ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ แต่เราก็ดึงดินไว้เผื่อก่อนละ ดึงดินไว้ เผื่อตรงนี้ไว้แล้วนะ อ่า งานที่ยากนะครับก็จะมางานง่ายเนาะเพราะเราไม่ได้ค่อยได้คุ้นเคยกับงานพวกนี้มากนะครับเนาะ เราคุ้นเคยแต่งาน ขุดลอกโคกหนองนาเนาะ แล้วก็ขุดบ่อก็บานบ่อสี่เหลี่ยมครับ ไม่ค่อยได้เจอบ่ออย่างนี้เลยครับนี่ แหลมแหลมอย่างนี้เนาะไม่รู้จะเป็นยังไงครับนี่ แหลมนู่นแหลมนี่เนาะ เหมือนด้ามขวานครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้จะวางตำแหน่งการขุดท่อครับให้อาจารย์ตาครับเคลียร์ริ่งท่อครับวันนี้ ตัวจะออกตรงไหนครับท่อเนาะรูไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ